นาขั้นบันได 2 กิโล ไปกัน ไปกันจ้า อายุรวมๆกัน100 กว่าเนาะ <laughs> ธรรมชาติสุดๆค่ะ ธรรมชาติสุดๆ แม่สู้ๆแม่ มาแล้วนี่ก็ประมาณนี้เลย นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนี่เจ้าถิ่นโอ้ ไปกันต่อค่ะนี่ สมุนเยอะวันนี้ นี่เต็มเลย ทางชันทางชัน เดินขึ้นกันเดินขึ้นกัน อ้าว
ชมน้ำชมนกชมไม้
ชมนกชมไม้กันค่ะ มีทั้งขาขึ้นขาลงค่ะ วันนี้คึกคืนมากเลย ข้างบนมีเซเว่นด้วยนะ
แบกกระเป๋าไหม
ระหว่างทางก็ทักทายแวะคุยกันจ้ะ ตอนนี้เราคงจะได้มาได้กี่เมตรเนี่ย ยังไม่ถึงโลเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย สู้ๆนะตัวเราแวะพักน้ำตกแป๊บนึงค่ะ
ได้นะ
น้องเขาบอกว่าอีกจิ๊ดเดียวจะถึงแล้วอุ้ยหลายจิ๊ดแล้วนะเนี่ย2 กิโลแล้วมั้งเดินมาเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ถึงกันสักทีเลยค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ หินใหญ่มาก หินใหญ่ อุตส่าห์ ห้องน้ำ น่ารักมากเลย ห้องน้ำน่ารัก เข้าไปดอยจระเข้ต่อก่อมหู้สวยเนาะ รับให้ด้วย
สวยสดงดงาม
สวยสดงดงามครับนี่ มากับเด็กมากับเด็ก เขาบอกว่าเหลืออีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้ว3 นิดแล้วนะคะ แวะเล่นน้ำตกดีไหม จุดแวะถ่ายรูป ถึงแล้วนะเนี่ย มาขั้นบันได แล้วมาตอนเที่ยงนะ โอ้โหอย่างร้อน มามามา นี่ป้าย จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งค่ะ นี่ป้ายนาขั้นบันได แล้วจ้านาขั้นบันไดบ้านลิไข่ ว้าว วิวสวยมากเลย ต้นข้าวกำลังเป็นสีเขียวเลยค่ะเนี่ย กว้างมาก ข้าวสวยมากเลย ข้าวออกรวงแล้ว นี่ ออกรวงเต็มเลย นี่มีมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่ระหว่างทาง มีเจ้าถิ่น ขับมอเตอร์ไซค์ไปมาจ้า นี่ชำนาญทางนะ ถ้าไม่ชำนาญไม่ได้นะ สวยไหมคะ สวยไหม ไปแล้ว แวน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  นี่ โอ้ยสวยสุดหูสุดตา สุดลูกหูลูกตาเลยนี่ ในเดือนฝนช่ำนี่ ว้าว โอ้เขียวสดงดงาม โอ้ย โอ้ยสวยค่ะยังไม่ถึงดีมีข้างบนอีกสวยกว่านี้อีกเลย นี่ เราเดินขึ้นไปบนทางนี้ต่อ Oh my god Amazing นางแลบ้านลิไข่ โอ้ยถึงแล้วค่ะในที่สุดเราก็ถึงสักที
ลิงตกเลย
โอ้ย
นู่น
เห็นแล้ว นี่ไง
วิวที่สวยที่สุด
โอ้วิวที่สวยที่สุด เฮ้ย คุ้มค่ากับการเหนื่อยมากเลย
ครั้งแรก
โอ้ย สุดยอดเลยครับ ว้าว ที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วจ้านาบ้านลิไข่นางแลใน เย่เย่ เดินเท้ามา2 กิโลกว่า ต้นข้าวสวยมากเลย โอ้ธรรมชาติสุดๆค่ากับการที่เดินมาถึงครับผม
แต่ถ้าจะคุ้มค่ากว่าต้องเล่นน้ำเท่านั้น
เดี๋ยวก็ลงไปเล่น นี่ ชิงช้าอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ป้ายนางแลใน